ทฤษฎีกลับหลังหัน มนุษย์มงคลรวยเฮงเก่งดี แนวคิดเพื่อใช้ชีวิตสู่อิสรภาพทางจิตวิญญาณ โดยปรินแก้ววัชรพล สวัสดีค่ะ สมาชิกครอบครัวมหาเศรษฐีมนุษย์มงคลรวยเฮงเก่งดีเศรษฐีข้างบ้านทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของทฤษฎีกลับหลังหัน ฐานจิตมนุษย์มงคลรวยเฮงเก่งดี วันนี้เราจะคุยกันเรื่องมอบของขวัญให้ตัวเองปลุกพลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณ ปรินจะแบ่งปันทั้งหมด 5 ข้อนะคะ โดยทั้ง 5 ข้อนี้เนี่ยปรินได้ guideline นะคะ มาจากหนังสือของคุณลุยส์เฮย์เล่มนี้ชื่อหนังสือว่า The Power is Within You นะคะ หรือว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณ ในหนังสือเล่มนี้ได้แบ่งปันวิธีการนะคะ ไว้ 10 หัวข้อนะ 10 วิธีในการรักตัวเอง แต่ปรินเนี่ยสรุปมาให้ 5 ข้อนะคะ เพื่อให้คุณได้นำไปใช้ได้ง่ายๆ แล้วก็เนื้อหาที่นำมาเป็นแค่บางส่วนเป็นไกด์ไลน์ ฉะนั้นถ้าคุณไปอ่านหนังสือ แล้วฟังที่ปรินแบ่งปันอาจจะไม่ตรงกันซะทีเดียวนะคะ ข้อหนึ่งเลยที่ปรินมองว่ามีประโยชน์แล้วก็เห็นผลชัดเจนมากๆ ก็คือการที่คุณจะต้องหยุดวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง การหยุดวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองทำได้ง่ายๆ ขั้นตอนแรกก็คือ สังเกตคำที่คุณใช้อธิบายตัวเอง หรือคำที่คุณชอบใช้ในการนิยามพูดกับตัวเอง บางคนเป็นอย่างนี้ค่ะ ในวัยเด็กเนี่ยเคยถูกดุหรือถูกจำกัดความ เช่น เด็กคนนี้มันเป็นเด็กสมองทึบ เป็นเด็กไร้ประโยชน์ ไร้ค่า เด็กเลวขี้เกียจ ทำไมเป็นคนสับเพร่า ทำไมเป็นคนสกปรกโสโครก ไม่รักความสะอาด ทำไมไม่มีระเบียบวินัย ทำไมเป็นเด็กตื่นสาย คำพวกนี้นะคะ โอเค คนที่พูดกับเราเนี่ย เขาอาจจะหวังดี แล้วเราก็เป็นจริงอย่างนั้นนั่นแหละนะคะ แต่ปรากฏว่าเราดันไปเอาคำนี้มาเป็นคำที่ใช้อธิบายตัวเอง ข้างในโดยไม่ตั้งใจ ทีเนี้ยเวลาที่คุณจดจำคำพวกนี้เอาไว้อะพอคุณเติบโตขึ้นมาเนี่ย พอไปทำงานไปทำอะไร แล้วเกิดมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นเนี่ย คุณก็มักจะวิจารณ์ตัวเอง แหมเรานี่เป็นคนอย่างนี้จริงๆเลยนะคะ ทีนี้เนี่ย ไอการวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองเนี่ย จริงๆแล้วถ้าถามปรินนะ มันก็สำคัญ เพราะจะทำให้เรารู้จักทบทวนตัวเอง เวลาที่คุณทำอะไรผิดพลาดไปนะคะ ขอให้บอกตัวเองว่าเราก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้น มันจะผิดจะพลาดอะไรไปบ้าง ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย มันไม่ใช่ความผิดอะไรนักหนานะคะ ควรที่จะรู้จักชื่นชมตัวเองบ้าง ตามความเป็นจริง บอกตัวเองว่าเราก็ทำดีแล้วนะคะ ชื่นชมตัวเองตามความเป็นจริงบ้าง คุณย่าลุยส์บอกว่าเราเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา อย่าไปเสแสร้งว่าตัวเองสมบูรณ์แบบอะไรนักหนา ไม่เช่นนั้นมันจะกดดันตัวเองมากเกินไป ข้อที่ 1 หยุดวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง ข้อที่2เลิกทำให้ตัวเองรู้สึกกลัว ถ้าคุณต้องการจะปลุกพลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณนะคะ เลิกทำให้ตัวเองรู้สึกกลัวตลอดเวลาสักที สิ่งนี้หลายคนทำโดยไม่รู้ตัวนะคะ คือชอบคิดเรื่องน่ากลัวซ้ำไปซ้ำมา อาการจะเป็นประมาณว่าเป็นคนที่ชอบแบบคิดล่วงหน้าไปก่อน กลัวมันจะเป็นอย่างนั้น กลัวมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้ามันไม่ได้ล่ะ ถ้ามันไม่มีล่ะ ถ้ามันหมดล่ะนะคะ คือไอ้การคิดอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ดีนะ แล้วเราก็ควรคิดด้วย หลักการบริหารของผู้บริหารระดับโลกหลายคนจะเป็นอย่างนี้ จะคิดอย่างนี้ เขาจะคิดถึงกรณีที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับกิจการของเขา แต่เขาไม่ได้คิดซ้ำไปซ้ำมาค่ะ เขาแค่นึกออกเฉยๆว่า มันก็เป็นไปได้นะ ถ้าวันหนึ่งจะเกิดเหตุการณ์นี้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  แต่เขาไม่หยุดแค่นั้น เขาไปหาทางป้องกันไว้ก่อน เขาไปหาทางแก้ไว้ก่อน แต่สำหรับคนที่คิดแล้วก็วน คิดแล้วก็วน วนไปวนมาซ้ำๆซากๆ แต่ถามว่าแล้วไปทำอะไรป้องกันไหม ก็ไม่มี แล้วจะคิดทำไม <laughs> หยุดคิดน่ากลัว เรื่องน่ากลัวซ้ำไปซ้ำมา แค่นึกให้ออกเฉยๆว่ามันอาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นได้นะ มันก็เกิดขึ้นได้นะ ถ้ามันเกิดขึ้นฉันจะทำยังไงกับมัน 1 2 3 4 เท่านั้นแหละพอ แล้วก็กลับไปคิดเรื่องดีๆซะ แล้วก็กลับไปวางแผนอะไรที่มันเจริญก้าวหน้า การคิดเรื่องร้ายๆไว้ล่วงหน้าเนี่ย มันจะมีส่วนช่วยให้คุณรู้จักวางแผนชีวิต ทำให้คุณไม่ประมาท ทำให้คุณไม่เป็นคนที่ชีวิตไม่มีเป้าหมายหลักลอย ใช่ไหมคะ ก็คิดไว้บ้าง ถ้าวันนึงมันอย่างงู้น วันนึงมันอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่อะเวลาเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆอะ คุณก็ต้องไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาอยู่ดี เพราะวันที่เรื่องนั้นมันเกิดอะปัจจัยรอบตัวเรามันก็เปลี่ยนไปแล้ว อายุเราก็เปลี่ยน เงินทองในกระเป๋าเราก็ไม่เหมือนวันนี้นะคะ ผู้คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็แตกต่างกันไป ฉะนั้นมันก็คิดได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น มันก็แค่วางแผนคร่าวๆ หรือเตรียมการรับมือด้วยปัจจัยบางอย่างที่พอจะทำได้วันนี้ ฉะนั้นอย่าไปคิดมากเกินไป อย่าไปทำให้ตัวเองรู้สึกกลัวตลอดเวลา อันนี้เป็นฝั่งพวกวิตกเยอะ แต่ไอ้ฝั่งพวกที่ไม่คิดอะไรเลยเนี่ยก็ควรคิดบ้าง ไม่ใช่แบบอุ้ยฉันคาดหวังแต่สิ่งที่ดีชีวิตฉันต้องดีเสมอ ก็เผื่อใจไว้บ้าง เดี๋ยวเวลาเจอแล้วมันจะเซ มันจะไม่ไหวเอานะคะ เพราะว่าคาดหวังแต่สิ่งดีๆ อุ้ยคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีวันหนึ่งเขาเกิดไม่ดีขึ้นมา โอ้โห โคตรเจ็บปวด อันนี้เราต้องสมดุล มนุษย์มงคลต้องรู้จักจัดสมดุลนะคะ ข้อที่2ต่อไปข้อที่3นะคะ ลองรู้จักให้กำลังใจและชื่นชมตัวเองบ้าง คุณอาจจะทำบางอย่างได้ไม่ดีนัก แต่มันก็ยังมีโอกาสทำให้ดีขึ้นไปอีกได้ นะ จงให้กำลังใจและชื่นชมในความพยายามของตัวเอง วันนี้ปรินจะเน้นวิธีการชื่นชมตัวเอง รักตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง ที่มันอยู่บนโลกของความเป็นจริง คือยอมรับว่ามันมีความผิดพลาดยอมรับว่าเราก็ยังไม่มีสติยอมรับว่าเราก็ยังมี mindset ที่ยังไม่ดีนักในบางเรื่องนะคะยังมีนิสัยบางอย่างที่ต้องแก้ไข เราต้องยอมรับก่อน จากนั้นให้ชื่นชมในความพยายามที่เราก็พยายามอยู่หรือเรากำลังจัดการมันอยู่ มนุษย์หลายๆคนเนี่ยเวลามองว่าไม่ได้ก็คือเสีย นะคะพอเสียปุ๊บคือไม่ได้ พอได้ปุ๊บก็คือไม่เสียคือมองได้แค่สองด้านตรงข้ามแต่มนุษย์มงคลจะมองออกว่าในดีมีเสียในเสียมีดี เราทำสิ่งต่างๆในชีวิตตลอด1ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะไม่ 100% หรอกแต่มันก็ไม่ใช่ 0% แน่ อย่างน้อยๆมันต้องมีแหละ20 30 50 80% ชื่นชมและให้กำลังใจ มันไม่ได้มีครั้งนี้ครั้งเดียวที่คุณจะมีโอกาสจัดการสิ่งนี้กับชีวิตของคุณนะคะ ประโยคนึงของคุณย่าหลุยส์พูดไว้นะคะในหนังสือเป็นชอบมากกับหัวข้อนี้ หัวข้อนี้นะคะ ท่านบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยฉันได้มีโอกาสไปบรรยายในโบสถ์ที่นิวยอร์ก จำได้ว่าแบบจำได้ชัดเจนเลยว่าเป็นการพบกันในบ่ายวันศุกร์ผู้เข้าร่วมบรรยายจะเขียนคำถามลงในกระดาษแล้วเอามาใส่ตะกร้าให้กับฉัน ฉันก็นำตะกร้าขึ้นไปที่แท่นเพื่อตอบคำถาม และทำการรักษาหลังจากแต่ละคำถามคือการฮีลลิ่งนะคะ พอหลังจากเสร็จสิ้นแล้วฉันเดินลงแท่นแล้วพูดกับตัวเองว่าลุยส์ คุณเยี่ยมมากที่ทำได้ดีขนาดนี้ในครั้งแรก ถ้าคุณทำต่อไปอีก6ครั้งคุณต้องกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญได้อย่างแน่นอน ฉันไม่ได้ดูถูกตัวเองว่าโอ้ฉันลืมพูดอันนั้นอุ้ยฉันลืมพูดอันนี้เอ้ยฉันไม่น่าพูดอันนั้นเลยไม่ เพราะฉันไม่ต้องการให้ตัวเองรู้สึกประหม่าในครั้งต่อไป แน่นอนใครมันจะทำได้ดี perfect ในครั้งแรกหรือแม้แต่ครั้งที่100มันก็ต้องมีข้อผิดพลาดบ้าง แม้กระทั่งนักร้องระดับโลกขึ้นคอนเสิร์ตครั้งที่พันครั้งที่หมื่นมันก็ต้องมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าใช่ไหมคะ มันไม่ใช่โอกาสเดียวมันยังมีโอกาสทำให้ดีขึ้นได้อีกมนุษย์เราได้โอกาสใหม่เสมอ นั่นคือกฎของเกมที่เรากำลังเล่นกันอยู่คุณสามารถทำอะไรใหม่ได้ตลอดคุณจะคิดใหม่พูดใหม่ทำใหม่ดำรงสถานะใหม่ได้ทุกวินาทีเลยไม่ต้องรอปีใหม่ ขึ้นวินาทีใหม่ก็เป็นวาระดิถีในชีวิตได้เหมือนกัน ฉะนั้นจงให้กำลังใจและชื่นชมตัวเองในสิ่งที่ตัวเองทำไปแล้วอยู่บนความเป็นจริง แล้วคุณจะพัฒนาชีวิตได้ในชีวิตจริง ต่อไปข้อที่4ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตจากวินาทีนี้เป็นต้นไปคุณลองปฏิญาณตนสิคะว่าฉันจะใช้ความรักเยียวยาในทุกสิ่ง พลังแห่งรักเนี่ยคือพลังแห่งการเยียวยาและรักษาฟื้นฟู จากวันนี้ไปไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาเรื่องเงินเรื่องงานความรักสุขภาพปัญหาเรื่องความสุขเบิกบานทางจิตวิญญาณ เอายาตำรับรักเข้าไปเยียวยาในทุกสิ่ง ลองนะคะเผื่อบางคนเนี่ยใช้วิธีการรักษาที่มันยังรุนแรงอยู่เนี่ยหลีกเลี่ยงความรุนแรงทุกรูปแบบ คุณลองหลีกเลี่ยงพวกนั้นแล้วใช้ความรักจงเลือกใช้รักและเมตตา ตัวอย่างของการใช้ความรักเยียวยาในทุกสิ่งคืออะไรในหนังสือเนี่ยมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะคะเขาเป็นมะเร็ง เสร็จแล้วเนี่ยเธอก็ใช้วิธีการ healing ด้วยการจินตนาการด้วยการใช้พลังในตนนี่แหละแต่เธอทำอย่างนี้ เธอนึกถึงภาพในตัวเธอเนี่ยมีเซลล์นักฆ่าอยู่เซลล์นักรบที่ออกไปสู้กับเซลล์มะเร็ง แล้วไอ้เซลล์นักรบอันเนี้ยก็ชนะ เพราะเธอต้องการจะหายจากอาการของโรคมะเร็งใช่ไหมคะพอเธอคิดแบบนั้นใช้วิธีการนั้นปุ๊บเนี่ยจากนั้นมาเธอก็เริ่มสงสัยว่า มันถูกหรือเปล่า วิธีนี้มันถูกไหมเพราะมันไม่ได้ผลค่ะเธอก็เลยมาถามคุณลุยส์เฮ คุณลุยส์ก็เลยถามเธอว่าเดี๋ยวนะคุณเป็นนักฆ่าเหรอเพราะว่าในเซลล์คุณเป็นเซลล์นักฆ่าคุณเป็นนักฆ่าเหรอ ลองคิดดูสิว่าถ้าใช้คำว่านักฆ่าเนี่ยสำหรับคุณฉันไม่รู้นะแต่สำหรับฉันส่วนตัวแล้วอ่ะฉันรู้สึกไม่ดีนะ ถ้าในตัวฉันจะมีสงครามเกิดขึ้น สร้างสงครามขึ้นในตัวเองน่ะมันไม่ดีอยู่แล้วคุณลุยส์ก็เลยแนะนำไปว่าเธอลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ให้มันอ่อนโยนกว่านี้ได้ไหม ฉันคิดว่ามันจะดีกว่านะถ้าเธอใช้ภาพเป็นพระอาทิตย์ กำลังหลอมละลายเจ้าเซลล์ร้ายนั้น ซึ่งคุณลุยส์เฮก็เป็นมะเร็งเหมือนกันนะตอนที่เธอเป็นมะเร็งเธอใช้ภาพก็คือจินตนาการว่ามีน้ำใสๆเย็นๆกำลังล้างเชื้อโรคร้ายเนี้ยออกไปจากร่างกายของเธอ ฉะนั้นเราต้องรู้จักนึกถึงสิ่งดีๆค่ะที่มันไม่ทำร้ายสภาวะจิตใต้สำนึกของเรา เรื่องนี้มันตรงกับทฤษฎีกลับหลังหันที่เราพูดมาหลายปีนะคะที่ปรินบอกคุณว่าตอนยังไม่กลับหลังหันเนี่ยปรินใช้สโลแกนชีวิตต้องสู้ จิตใต้สำนึกเรามันก็เลยเก็บพลังของความต่อสู้ fighting นะคะการเอาชนะการ push up ตัวเองเปลี่ยนความรุนแรงพวกนั้นนะคะเป็นพลังแห่งความรักคุณสามารถจะได้รับผลเดียวกันเลย แต่คุณใช้วิธีที่อ่อนโยนกว่าคุณใช้วิธีที่เป็นมุมมองของความ ละเมียดละไมมากกว่านุ่มนวลมากกว่าได้ ในวันนี้ เริ่มต้นใหม่ ใช้ความรักเยียวยาทุกสิ่งในชีวิตคุณได้ไหม ทีนี้มาดูประโยคที่ปรินบอกไว้ว่า มอบความรักให้ความจริงในชีวิตคุณ ข้อนี้จะเป็นกุญแจสำคัญนะคะ ที่คุณจะดึงพลังอันยิ่งใหญ่ในตัวออกมาได้ ทุกวันนี้หลายคนได้ keyword ในการรักตัวเอง แต่ มันไม่ได้ผล หรือมันได้ผลแต่ไม่ระยะยาว และมันไม่ทำให้คุณเป็นคนที่ ยกระดับจิตขึ้นได้ เพราะคุณไม่ได้รักความจริงของตัวเอง คุณต้องรักความจริงของคุณ เวลาที่เราจะเยียวยาคนเห็นผิด ไม่มีอะไรช่วยเขาได้จริงนอกจากความรัก ถ้าคุณเอาความกลัวไปบังคับเขา เขาก็ได้แค่ทำตามนั้นเพราะกลัว แต่มันไม่ได้เปลี่ยนตัวตนที่แท้จริงของเขาเลย ถ้าคุณไม่รักเขาคุณจะไม่เข้าใจเขา เปลี่ยนคำว่าเขาเป็นเรา ถ้าคุณไม่รักตัวเองคุณไม่เข้าใจมันหรอกค่ะ ฉันรัก ฉันรักนะ และฉันให้โอกาส และฉันก็เข้าใจ และฉันรู้ว่าเธอเป็นได้ดีกว่านี้ มันดีกว่ากันเยอะเลย ดีกว่าที่เราจะมานั่งวิจารณ์ตัวเอง หรือรักตัวเองผิดตัว พอรักตัวเองผิดตัวคุณก็จะหลงตัวเอง รู้ดีไปซะทุกเรื่อง ทำถูกไปซะทุกอย่าง ทุกวันนี้คนแบบนั้นมันเยอะแล้ว เราไม่ต้องไปเพิ่มประชากรให้เขา เราคือคนส่วนน้อย คนที่ยอมรับความจริงของตัวเอง โอบกอดด้านมืดตัวเองได้ ฉะนั้นส่งความรักให้ความจริงในชีวิตคุณ พลังที่ยิ่งใหญ่มันจะถูกปลุกขึ้นมาจากความหลับไหล คุณจะเข้าใจเห็นตัวเองอย่างชัดเจน ข้อสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือการขอบคุณตัวเอง ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อหนุน เราคงมาคนเดียวไม่ได้ มนุษย์เป็นสัตว์ที่เก่งในด้านของทักษะมากที่สุดบนโลกใบนี้ เผ่าพันธุ์ของเรากลายเป็นเจ้าของโลก ครอบครองโลกใช้ทรัพยากรได้อย่างเต็มที่ เผ่าพันธุ์มนุษย์กลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่เป็นผู้ปกครอง แต่เผ่าพันธุ์มนุษย์กลับกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่พึ่งพาตัวเองลำพังได้น้อยที่สุด เผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยดูจะเก่งที่สุด แต่กลายเป็นว่าเราเนี่ยสาเหตุที่เราขึ้นมาปกครองโลกได้เพราะว่าเราต้องช่วยกัน ฉะนั้นเรามาถึงวันนี้เนี่ยเรามีสิ่งที่เกื้อกูลอยู่ในชีวิตเยอะมาก ฉะนั้นขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูลคุณ จากนี้ไปใช้ชีวิตให้มีความหวังอยู่เสมอ มีความหวังด้านดี มีความหวังกับตัวเองว่าเราจะเป็นคนที่ดีขึ้น เราจะเป็นคนที่เข้าใจชีวิตมากขึ้น เราจะเป็นคนที่มีรักเมตตาในจิตมากขึ้น ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพราะสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ชีวิตมนุษย์เนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบไปแล้วนะคะ มันก็เหมือนเทียนเล่มหนึ่ง เทียนของบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเทียนที่ เรียบๆเลย ล้นๆ มายังไงก็อย่างนั้น แต่เทียนของทุกคนเนี่ยกำลังถูกจุดอยู่นะคะ เมื่อคุณเกิดมาแล้วเทียนคุณได้ถูกจุดขึ้นเรียบร้อย เทียนของบางคนเรียบๆไม่มีอะไรหวือหวา เทียนของอีกคนนึงเนี่ยโอ้โห เป็นคนที่สลักสลาชีวิต แกะลายมังกร แกะลายหงส์ แกะลายดอกเหมย <laughs> สลักถ้อยคำอันวิจิตร แปะทองประดับเพชรติดนพเก้าเข้าไป แต่สุดท้ายไฟชีวิตมันก็เผาเทียนเล่มนั้นทิ้งไปเรื่อยๆทุกวันอยู่ดี คุณจะสลักสลาชีวิตให้มันวิจิตรแค่ไหน มันก็กำลังถูกไฟชีวิตกลืนกินจนกว่าจะถึงหยดสุดท้ายของลำเทียนในชีวิตของคุณ สุดท้ายมันก็ผ่านไป จะดีจะชั่ว จะรวยจะจน จะมั่งมีแค่ไหน จะอดอยากแค่ไหน เดี๋ยวมันก็จบ มันจบทางกายภาพนะคะ แต่มันไม่จบทางพลังงาน มนุษย์มงคลก็เลยใช้ทุกช่วงเวลาที่เทียนมันกินไส้ตัวเอง เทียนแสงไฟชีวิตมันกินลำเทียนชีวิตตัวเองเนี่ย เพื่อให้เกิดประโยชน์ทางจิตวิญญาณ ทุกสิ่งทั้งสุขและทุกข์ทั้งได้และเสีย เย็นร้อนหนาว เอามาสะท้อนให้จิตวิญญาณของคุณเติบโตเรียนรู้ ยกระดับจิตให้ได้ จบชาตินี้จะได้จบสวย ปิดโสดา พาตัวเองกลับจิตพิสุทธิ์ นี่คือ 5 ข้อที่นำมาฝากคุณในวันนี้ เพื่อปลุกพลังที่ยิ่งใหญ่ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการรับฟังนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ สมัครสมาชิกช่องหรือ Subscribe ช่อง เดินทางสู่แสนซับไปด้วยกันนะคะ และเพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆในอนาคต ก็ขอให้เพื่อนๆได้เซฟหรือแชร์เก็บไว้ด้วย ถ้ามีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับหัวข้อนี้หรือต้องการจะฟังหัวข้อไหนเป็นพิเศษ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันด้วยความสุภาพอ่อนโยนมีเมตตาต่อกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ พบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ